Hi สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกมมือถือนะ ที่มีชื่อว่า The Cook 3D Cooking Game นั่นเอง โอเค ก็คือเป็นเกมที่เราจะมาเปิดร้านอาหารกันเนาะเก๋ๆ เป็นแบบภาพ 3D น่ารักปุ้งปิ๊ง โอเค ไปดูกันเลยว่าจะเป็นไง นี่ เปิดร้านวันแรกคุณลูกค้าคนแรกมาแล้วนะ เป็นคุณลูกค้าที่มาสั่งสลัดเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าทำสลัดให้คุณลูกค้ายังไง นี่ โอเค แล้วก็ต้องใส่กล้วยเหรอ นี่เขาคลิกที่กล้วย อ๋อ นี่ไง นี่ไง แล้วไงต่ออ่ะ กล้วย แล้วไงต่อ ต้องเลือกอะไรอีกอะ เลือกกล้วยอีกได้ไหม เลือกอย่างอื่นก็ได้ อ๋อ นี่เลือกแอปเปิล สตรอเบอรี่ โอเค โอเค เราก็ต้องหั่นใช่ป่ะ ทำยังไงก่อน อ๋อ นี่ ลากมีดไป แล้วก็สับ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  เนี่ย เราต้องสับให้มันละเอียดหน่อยนะ เราจะได้กินง่ายๆไง เราจะได้ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ เราจะได้กินง่ายๆ สับอีก สับแหลก สับยับ สับกระจุยกระจาย เรา เอาอีก นี่ เพื่อการรับประทานที่ง่ายของคุณลูกค้านะคะ เชิญค่ะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ มีต้องมีใส่เครื่องปรุงด้วยเหรอ โอ้ นี่คือซอส BBQ เอ๊ะ เรากินสลัดกับซอส BBQ เหรอ ปกติเราต้องกินกับน้ำสลัดไมเคิลมายองเนสป่ะ <laughs> อาจจะเป็นแบบสไตล์ของคนทางนานก็ได้นะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เยลลี่เหรอ แล้วดูหกเลอะเทอะขอบจานไปหมด นี่ใส่พริกไทยด้วย เอาไปเลยค่ะคุณลูกค้า เชิญรับประทาน เป็นไง อร่อย โอ้ เขาแบบ love this ใช้ได้เลยนะเนี่ยฝีมือเรา โอเค เราไปกันต่อดีกว่าเนาะ นี่ ลำดับขั้นต่อไปมาถึงแล้ว โอ้ เอ๊ะ เหมือนจะเป็นคุณคนส่งของปะ เหมือนเขาจะเอากิฟต์เซตอะไรสักอย่างหนึ่งมาให้เรานะ เราต้องเลือกใช่ไหม มาหลับตาแล้วก็เลือก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้ เอ้ย ได้อะไรเนี่ย โอ้ ที่เหลือเป็นผัก โอ้ โอเค เราได้สับปะรดมาเมื่อกี้นะ ลูกค้าคนที่สองมาแล้ว มาแล้ว เอาสลัดเหมือนกัน ได้เลยจ้า คุณลูกค้า มาแล้ว มาแล้ว นี่ อันนี้ก่อนเลย วัตถุดิบใหม่ไง สตรอเบอรี่ หลายๆลูกหน่อย เพราะว่ามันลูกเล็ก แล้วก็ส้ม แอปเปิล แล้วก็มาเริ่มสุดยอดแห่งการสับ ยับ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  สับแบบสับแหลกอะสับไม่ปานี สับยับ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เนี่ยเราจะได้กินง่ายๆไงคือยิ่งสับปะรดเนี่ยเราต้องยิ่งสับเยอะๆนะ มาใส่จานจัดจานมาจัดจาน นี่มีอะไรอันนี้คือ ซอสเหรอ เกลือเหรอ แล้วก็ลูกอม โอ้หกนอกจานหนึ่งอัน เยลลี่หน่อยนึงไป งำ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 คุณลูกค้ากินแบบกินแหลกมากโอ้ delicious โอ้เขาชอบนะเพราะว่าเรามีฝีมือด้านการทำสลัดมากเลยนะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำสลัดเลย โอเคไปขั้นถัดไปกันเลยดูซิว่าจะมีอะไรมาใหม่บ้างโอ้มีของมาส่งเปิดกล่องเอ้ยเป็นเครื่องปั่นแหละโอเคเราได้เครื่องปั่นมาแล้วเราต้องทำเมนูเกี่ยวกับน้ำเนาะ แล้วก็มีคุณคนส่งของมาส่งอะไรอีกเนี่ยเลือกเลือกเลือกเอา1 2 3ฮึบ ได้ตังค์50 บาท <laughs> โอเค ขอบคุณจ้าคุณคนส่งของและคุณลูกค้าคนที่3เป็นคนสุดท้ายของวันนี้ได้เลยสมูทตี้ มาถึงก็ประเดิมเมนูใหม่เลยเนาะ อะไรเนี่ยนี่คือหอยเหรอมันทำสมูทตี้ไม่ได้มั้ง <laughs> ไม่น่าเข้ากันอะเอาอะไรดีเอานี่ เอาอีกเอาอีกน้อยไปน้อยไป เนี่ยสตรอเบอรี่ต้องใส่เยอะๆหน่อยเพราะว่า มันลูกมันเล็กอะเนาะ นะแล้วก็มาสับ นี่ทำสมูทตี้ยิ่งต้องสับเยอะๆเลยนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปติดอยู่ตรงร่องเครื่องปั่นอะมันทำให้เครื่องปั่นเราจิงกระบงได้นะทุกคน <laughs> เราก็ต้องสับยับๆเนี่ยสับแหลกๆหน่อย โอเค มาพร้อมปั่น เอาละเอาละเอาละกดปุ่มงืดงืดงืดโอ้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  โหล้นออกมาเลยนะเนี่ย ตกแต่งด้วยเหรอ เอานี่ละกันเอาล่มล่มล่มนี่มันจะได้มีหลายๆสีหน่อยในเช้าโอ้โห เป็นไงโอ้ ยัมมี่โอเคก็ยังอร่อยอยู่ถึงแม้ว่าเราจะปั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เห็นปะ <laughs> เขาทำหน้าเฉยๆอ่ะ โอเคไปกันต่อดีกว่า โอ้ดูเหมือนว่าเราจะ ตกแต่งร้านเพิ่มได้แล้วป่ะนี่เรามีเพชรอยู่ทั้งหมด240เพชรนะ แล้วเราก็จะต้องเอาเพชรเนี่ยมาตกแต่งหรือว่าขยายร้านเพิ่มแหละ เราต้องเลือกดีๆนะจะได้คุ้มๆหน่อยกับ240บาทเนี่ย เอ้ย240เพชรสิแฮ่ <laughs> อันนี้คืออะไรเอ่ย70บาท อันนั้น เอา2อันนี้ดีไหมรวมกันก็220น่าจะคุ้มสุดนะเอาเลย อันนั้นคืออะไรวิทยุแล้วอันนั้นคือตู้อะไรเนี่ยตู้โทรศัพท์ปะ ไม่รู้อะไปต่อ เดย์2เลย โอ้เอาสมูทตี้อีกแล้วเหรอแหมไม่ค่อยมั่นใจฝีมือด้านสมูทตี้ซะด้วย แต่ก็เอาเหอะคุณลูกค้าสั่งมาเนี่ยก็ต้องทำแหละเนาะ เราเอาส้ม2ลูกเนาะ แล้วเอาอะไรดี เอาไปให้หมดแล้วกัน ไหนๆก็เหลือไว้ทำไมอันเดียว นี่แล้วก็แอปเปิ้ล มาสับสับ จุบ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  จริงๆเราอยากลองทำน้ำองุ่นมากเลยนะเนี่ย ไม่มีองุ่นหรอ เราชอบองุ่นนะ แต่ก็มีอันนี้ก็ทำอันนี้ <laughs> นี่เราต้องสับละเอียดละเอียดเลย นี่นะเตรียมปั่นเตรียมปั่น แล้วว่าเครื่องปั่นกินไฟมากเลยนะเนี่ย แบบมันเครื่องมันกระตุกกระตุก <laughs> ค่อยๆปั่นไปค่อยๆปั่นไป เดี๋ยวมันจะล้นแบบถ้วยเมื่อกี้อีก เดี๋ยวคุณลูกค้าจะไม่ปลื้มอีก แต่แบบกะแรงยากมากเลยเนี่ยเครื่องปั่นอะ ถ้าปั่นไม่ดีเดี๋ยวก็ล้นออกมาอีก แต่ถ้าปั่นน้อยไปก็อ้าวนี่ไงโอ้ยนี่ไงน้อยไปโอ้เรากะแรงพลาดเลย เนี่ยคุณลูกค้าต้องไม่ปลื้มอีกแน่เลยอะโอ้เสียใจแต่ก็ตกแต่งไปก่อน <laughs> ไหนไหน เป็นไงคะ อ๋อแทงอยู่ ก็น่าจะโอเคอยู่แหละมั้งอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเค ไป ที่อันถัดไปกันเลยดีกว่า นี่คุณลูกค้าก็สั่งสมูทตี้อีกเช่นเคยนะ ได้เลยค่ะคุณลูกค้า go โอ้ ดูเหมือนว่าจะมีวัตถุดิบเป็นอะโวคาโดด้วยนะ แล้วว่าอะโวคาโดก็อร่อยดีนะใส่ไปใส่ไปแล้วก็กล้วยน่าจะเข้ากันนะ แล้วก็ สับปะรด กล้วยอีกหนึ่ง อะไรอีกดีอ่ะสับปะรดอีกแล้วกันอ่ะ กล้วยอีกอ่ะ กล้วยเอาไปให้หมดเลยอ่ะเอาไป ไปอ่ะอะโวคาโดด้วยอ่ะ มาสับเลยสับ สับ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  <laughs> แล้วรอบนี้วัตถุดิบอย่างเยอะนะบอกเลยว่าเคียงเละเทะแน่นอน เป็นการสับที่แบบเลอะเทอะดูไปดูมาก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย สับแบบ สับเลอะเทอะหมดสับยับแต่แบบมันเป็นวิธีของเราเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเอกลักษณ์ของร้านเราทุกคน <laughs> ได้ละได้ละ มาลงเครื่องปั่นเลย มาเตรียมปั่น กด รู้สึกว่าเครื่องปั่นเราจะกินไฟมากเลยนะเนี่ยดูดิเครื่องกระตุกกุกกุกกักกุกกักกุกกักไปหมดเลย <laughs> เราอาจจะต้องแบบว่า ต้องซื้อเครื่องปั่นที่กินไฟน้อยกว่านี้หรอเครื่องปั่นเบอร์5อะไรเงี้ยเครื่องปั่นประหยัดไฟ <laughs> ไว้มีตังค์เยอะๆก่อนตอนนี้เราเพิ่งเปิดร้านได้แค่2วันเองตังค์ไม่พอไปซื้ออะไรหรอกเนี่ย ได้ยังเนี่ย ฮะ โอ้ยทำไมมันปั่นยากปั่นเย็นงี้เออหรือเป็นเพราะว่าวัตถุดิบเราเยอะเกินไปนะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะล้นโอ้ย โห กลัวล้นก็เลยกดปิดซะก่อนแล้วมันก็ได้นิดเดียวเองรอบนี้ใส่นี่บ้าง คุณลูกค้าเป็นไงคะ เป็นไงคะ เกรด เขาก็ชมว่า ก็ดีอยู่ว่าซาน <laughs> เออ มา โอ้ได้อะไรมาด้วยแฮะ โอ้เป็นกระทะ เราน่าจะต้องทำเมนูทอดอ่ะ คุณคนส่งของมาอีกแล้วเหรอเลือก1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ฮึบ ได้ตังค์40 บาท <laughs> ได้ตังค์40 บาทอ่ะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะอ้าวมาแล้วโอ้นี่ สั่งเมนูใหม่เลยสเต็ก ได้เลยค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเป็นคนแรกนะคะที่จะได้รับประทานสเต็กของทางร้านเรานี่มีก้อนเนื้อมา แล้วมันควรจะใส่อะไรดีนะมันปกติมันต้องใส่กับผักปะ แต่อันนี้มันไม่มีผักเลยนะเนี่ยเราจะเอาอะไรไปดีอะ เอาเนื้อไป2ก้อนก่อนแล้วกันตอนนี้คิดไม่ออก <laughs> แล้วก็อันนี้ไหมสับปะรดไหม สับปะรดก็น่าจะได้อยู่นะมันน่าจะแบบเหมือนสับปะรดที่เรากินบนพิซซ่าปะน่าจะเป็นของคาวได้แหละ อ่ะ เอาอะไรอีกดีเอาสับปะรดอีกอัน <laughs> คิดไม่ออกคิดไม่ออก ส้มเหรอหรือว่าแอปเปิลดี แอปเปิลแล้วกันเนาะไม่รู้อ่ะ <laughs> มันน่าจะได้แหละได้แหละได้อยู่ สับ ไม่เอาเราไม่อยากสับเนื้ออ่ะ เผลอสับไปโดนเนื้อเราอยากให้เนื้อมันเป็นแผ่นๆแบบนั้นนะไหนๆก็สับแล้วใช่ปะได้เลย <laughs> ไม่แคร์สับไปเลย เหมือนแบบคุณลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปนั่งหั่นทีหลังไงเป็นการอำนวยความสะดวกขั้นสุดยอด <laughs> สับอีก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 นี่ก็แบบ ไม่ต้องเคี้ยวอ่ะกินแล้วกลืน <laughs> มาลงกระทะทอดเลยแล้วทอดเราจะรอดไหมเนี่ยมันจะไม่ไหม้นะหวังว่านะแหมเป็นจานแรกซะด้วยโอ้ไม่ ไม่นะไม่เลยอ่ะแบบดูสีดิ <laughs> โอ้ เดี๋ยวก่อนเราก็ต้องเอาเครื่องปรุงกลบ ปกปิดความผิดพลาด <laughs> แบบผักชีโรยหน้า นี่ใส่ซอสมะเขือเทศก่อนเลยหนึ่งปาดอ้าวเปื้อนขอบจานอีกขอโทษนะคะ กรุณามองว่ามันเป็นศิลปะนะคะคุณลูกค้า <laughs> ต่อไปก็อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ มันน่าจะหอมปะดูจากหน้าตาแล้วสีถุง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะคุณลูกค้าเชิญชิม งาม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  เป็นไง โอ้ ยังไม่ปลื้มเท่าไหร่นะกับการทอด ไหม้ของเรา โอเค ไงก็จบไปแล้วนะกับการเปิดร้านอาหารวันที่2ของเรา ยังน่าจะเหลืออีก น่าจะเหลือโควต้าเปิดร้านอาหารอีก2วัน ถ้าไม่เจ๊งไปซะก่อน อาจจะได้เปิดยาวกว่านั้น ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะจ๊ะ แล้วก็รอไปชมการเปิดร้านอาหารของเราในอีก 2-3 วันที่เหลือแล้วกันเนาะ โอเค เราตอนนี้เราต้องไปฝึกก่อน เพราะว่าฝีมือยังไม่ถึงขั้นเลย งั้นไว้เจอกันใหม่กับเกม The Cook 3D Cooking Game จ้า บ๊ายบาย